ครับวันนี้เรามาทดสอบการถ่ายวิดีโอของทาง vivo X หกสิบ Pro กันนะครับ
ครับสวัสดีเพื่อนชาว Techhangout นะครับ ตอนนี้เรามาทดสอบกล้องกันดีกว่านะครับกับกล้อง vivo X หกสิบ Pro นะ ตัวล่าสุดเลย ซึ่งแอดมินก็ทดสอบกันก่อนที่จะเปิดตัวในประเทศไทยนะฮะ กล้องหลังตัวนี้ก็เป็นกล้อง สี่สิบแปด ล้านนะครับทำออกมาได้คุณภาพจัดเต็มมากๆ มีทั้ง โอ เอส มี อี ไอ เอส แล้วก็มี GIMBAL กันสั่น Stabilization สองจุดศูนย์ ซึ่งในการถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เฟรมแบบนี้ครับ ตัว GIMBAL กับตัว อี ไอ เอส จะไม่ทำงานนะครับ จะทำงานแค่ โอ ไอ เอส เท่านั้น ภาพเลยมีความสั่นไหวมากๆเลย ซึ่งในการเปิดโหมดการสั่นมันจะมีทั้งหมด สาม แบบนะครับ ก็คือแบบปิดเลย แบบตอนนี้ก็คือทำงานแค่ โอ เอส แล้วก็แบบเปิดขั้นสุดก็คือเป็นแบบเทพสุดๆ แล้วก็เปิดปกติก็คือทำงานทั้ง GIMBAL แล้วก็ อี ไอ เอส เข้ามาช่วยด้วย ซึ่งมาเปิดขั้นสุดสามารถวิ่งเดินวิ่งถ่ายได้สบายๆ ส่วนการซูมนั้น สอง เท่าได้นะครับ มีเลนส์ tele เสริมเข้ามา แล้วก็เป็นแบบ สิบ เท่าซูมดิจิตอลซูมสูงสุด ซึ่งในมุมกว้างไม่สามารถถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เฟรมได้นะครับ แล้วก็เรื่องของการตัดเสียงนะครับ ตอนนี้คือเปิดโหมดการตัดเสียงลมอยู่
เราสามารถปิดการตัดเสียงลมได้นะครับ นี่เสียงคนก็จะเหมือนจะดังขึ้น แต่เสียงลมเสียงรอบข้างเสียงน้อยก็จะมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
นี่คือปิด อันนี้คือเปิดนะครับผมนี่มาสลับเป็นเปิดแล้วเสียงก็จะเบาขึ้นแต่ก็มีความชัดของเสียงมากขึ้น
ส่วนอันนี้เป็นการปิดฟีเจอร์การตัดเสียงลมนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน
การถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมในเวลากลางคืนนั้นไม่ได้โดดเด่นนะครับ ก็ เรียกว่าเป็นปกติและกันสำหรับมือถือที่ถ่าย หกสิบ เฟรมในเวลากลางคืนแบบนี้ การดูดแสงต่างๆค่อนข้างน้อยนะฮะ คือ ในการถ่าย หกสิบ เฟรมอาจจะเน้นความลื่นไหล แต่ความสว่างก็จะ drop ลงไปหลายเท่าตัวนะครับ เมื่อเทียบกับ สามสิบ เอฟ พี เอส ทำให้ในเวลากลางคืนนั้นก็จะได้ภาพประมาณนี้เลย รวมถึง โฟร์ เค หกสิบ นั้นการสั่น อี ไอ เอส หรือว่า GIMBAL จะไม่ทำงานนะครับ เลยให้อาจจะมีความสั่นไหวได้ง่ายเหมือนกันนะครับผม นี่แต่เวลาแต่แต่ชอบการเก็บแสงสีของตัวกล้องนะ คือจะเห็นว่าแสงหลอดไฟไม่ได้จ้าด้วยนะครับ แล้วก็เป็นความสวยงามที่มีความคมอยู่ในตัวครับ ไม่ได้ฟุ้งไม่ได้โอเวอร์มากเกินไปด้วย
อ่า มาต่อที่นะครับ การถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส นี่เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าเมื่อเปิด สามสิบ เอฟ พี เอส แล้ว ตัว โฟร์ เค สามารถเปิด โอ ไอ เอส อี ไอ เอส แล้วก็การสั่นแบบ GIMBAL ได้ ทำงานร่วมกันสูงสุดเป็น ห้า แกนการสั่นนะครับ จะเห็นว่าแอดมินถือมือเดียวนะ แล้วก็เรื่องของการโฟกัสอะไรก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ไวพอสมควรเลย เนี่ยถือว่าเป็นการสั่นที่ดีมากๆในระดับเรทราคาของมันนะฮะ ซึ่งเมื่อแอดมินเทียบกับตัวก่อนๆนะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าราคาเปิดตัวจริงๆมันจะเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้คือแอดมินได้เครื่องมาก่อนที่จะเปิดตัวด้วยซ้ำ ในการกันสั่นมันดีมากจริงๆอ่ะ แอดมินเดินถือมือเดียวแล้วก็ทำพยายามให้มันสั่นเยอะๆ มันก็ค่อนข้างนิ่งมากๆ ถือว่าเป็นการสั่นที่ดีมากนะฮะ ตัวนี้ทั้ง GIMBAL ทั้ง อี เอส โอ เอส ทำงานร่วมกัน ส่วนการซูมสูงสุดก็ สิบ เท่าเช่นเดิมนะครับ ไม่ต่างกับตัว หกสิบ เฟรมก่อนหน้านี้
เมื่อเรามาปรับเป็น โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนั้นที่เราจะเห็นได้ชัดเลยคือการกันสั่นที่ดีขึ้น สามารถปลดโหมด Standard Stabilization ก็คือ อี ไอ เอส ทำงาน GIMBAL ทำงาน โอ เอส ทำงานทั้งหมด ทำให้มันค่อนข้างนิ่งมากๆนะฮะ ส่วนเรื่องของโทนสีตอนนี้เท่าที่เห็นในจอภาพนะครับ คือค่อนข้างตรงกับความเป็นจริงไฟด้านขวาเป็นสีเหลืองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายผนังเป็นสีครีมอ่อนๆ ถือว่าตรงพอสมควร ส่วนเรื่องของ การโฟกัสในกลางคืนนั้นก็เรียกได้ว่า ตามสภาพแสงแล้วกัน เพราะตอนนี้คือของจริงก็มืดเหมือนกันนะฮะ ส่วนที่แสงน้อยมากๆนั้นกล้องมันไม่ได้มีโหมดกลางคืนถ่ายวิดีโออะไรใส่เข้ามานะครับทำให้การถ่ายกลางคืนมากๆมืดมากๆนั้น เราจะไม่เห็น detail รายละเอียดต่างๆเลย ส่วนการซูมก็ได้เป็นสองเลนส์เลนส์ สอง เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ สิบ เท่าสูงสุด แต่ไม่มีเลนส์มุมกว้างนะครับ ในการถ่าย โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส แบบนี้
ข้อดีของการถ่ายนะฮะ แน่นอนว่าเป็น Full เอช ดี หกสิบ เฟรมแล้วนะฮะ ตอนนี้แต่ก็ยังรองรับการกันสั่นแบบ GIMBAL การสั่นแบบ อี เอส โอ เอส ทำงานร่วมกันแบบ Standard Stabilization นะฮะ แต่น่าเสียดายว่า Full เอช ดี หกสิบ เฟรมก็ยังคงไม่รองรับเลนส์มุมกว้างนะ นี่คือมินเดินถือมือเดียวเช่นเดิมเลยนะครับ นี่ โฟกัสมันแอบมีมึนๆอยู่นะฮะ เนี่ยไม่ยอมโฟกัสตัวมือนะครับผม ก็อาจจะต้องรออัปเดตซอฟต์แวร์อีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือเป็นก่อนขายจริงนะครับ อาจจะมี ความมันยังไม่แน่นอนเท่าไหร่ แต่เนี่ยครับจะเห็นว่าการกันสั่นคือ เราจะหากล้องที่ซูม สิบ เอ็กซ์ แล้วก็นิ่งแบบนี้ได้ยากมากๆในขณะเดินถ่าย ซึ่งตรงนี้ทำได้ดีมากจริงๆ ส่วนสีสัน Dynamic Range นั้นโอเค สีค่อนข้างดีนะครับ เป็นธรรมชาติไม่ได้ดันเวอร์อะไรมากเกินไปด้วย
Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนั้นตัวภาพต่างๆ ความสว่างต่างๆ หรือว่า detail ต่างๆ นั้นก็ถือว่า มืดปกติแล้วกัน จะค่อนข้างใกล้เคียงกับ โฟร์ เค หกสิบ นะฮะ แล้วก็เรื่องของเลนส์มุมกว้างก็จะไม่รองรับด้วย ทำให้การถ่ายในมุมกว้างนั้นจะรองรับได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเท่านั้นนะครับ นี่ก็แอบน่าเสียดายนิดนึงแล้วกันในเรื่องของการรองรับเลนส์มุมกว้างที่ค่อนข้างจำกัดมากๆ ส่วน หกสิบ เฟรมในเวลากลางคืนนั้น Full เอช ดี มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการกันสั่นนั้นดีกว่า โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส แน่นอน แต่เรื่องของการเก็บแสงการดูดแสงต่างๆนั้นก็ไม่ได้ต่างกันมากนักนะครับ
มาต่อที่การถ่ายวิดีโอแบบ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส กันบ้างนะครับ อันนี้คือที่ถ่ายกันมามินก็จะปิดโหมดฟีเจอร์ตัดเสียงลมกันหมดเลยนะ แต่ถ้า
เราเปิดเสียงลมตัดแล้วมันก็นี่ได้ประมาณนี้ละกัน ในการถ่ายวิดีโอแบบ Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส นั้นจะรองรับเลนส์มุมกว้างด้วย สามารถเปลี่ยนขณะถ่ายวิดีโอได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆ เปลี่ยน สาม เลนส์ได้แบบสบายๆนะครับ นี่ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ Wide Angle มุมมองภาพนั้นถือว่าดี Dynamic Range การจัดการแสงในช่วงของส่วนมืดหรือว่าส่วนสว่างเวลาปรับสภาพแสงนั้นถือว่าดีมากๆ การสั่นทำงานได้ค่อนข้างโอเคครับเนี่ยคือโยกเยอะๆมากๆ โยกเยอะมากนะเนี่ยแต่ก็ยังนิ่งมากๆเลย เฮ้ยอันนี้คือเป็นการสั่น gimbal ที่สมชื่อจริงๆฮะนี่คือแบบแอดมินเดินโยกเลยนะ เนี่ยแล้วก็ซูมสูงสุดได้สิบเท่าเช่นเดิมครับนี่ อย่างนี้คือเดินถ่ายไปด้วยก็ยังแบบเฮ้ยนิ่งจริงๆอ่ะการสั่นตัวนี้ยอมรับเลยว่าดีมากๆในระดับเรทราคาของมันนะครับเมื่อเราปรับมาเป็น Full เอช ดี สามสิบ เอฟ พี เอส เดี๋ยวแอดมินจะปิดฟีเจอร์ตัดแสงลมนะ
อ่าอันนี้คือปิดฟีเจอร์แล้วนะครับผม เนี่ยครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าตัวคุณภาพนะฮะเราจะเห็นยังคงเห็นก้อนเมฆบนท้องฟ้าอยู่ สีสันต่างๆตรงเป๊ะมากๆจุดนี้ขอชื่นชมของทาง vivo สีกำแพงด้านขวาสีขาวเป๊ะนะครับต้นไม้เขียวนิดนึงไฟส้มไฟเหลืองค่อนข้างตรงกับความเป็นจริง รวมถึงเรื่องของการกันสั่นนั้นจัดว่าโอเค แต่เมื่อไหร่ที่เราปรับมันเป็นเลนส์มุมกว้างนั้นเราจะเห็นว่ามันมืดมากๆเนื่องจากเซ็นเซอร์ที่เล็กกว่าหรือแสงที่แคบกว่าก็เป็นปกตินะครับการใช้เลนส์มุมกว้างในการถ่ายกลางคืนไม่แนะนำสักเท่าไหร่นัก ก็รองรับได้แค่ Full เอช ดี ด้วยเท่านั้นนะครับเป็น สามสิบ เฟรมเท่านั้นด้วย แต่เมื่อไหร่ที่เรามาปรับมาเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ นะก็จะโอเคมากขึ้นนะครับนี่นะครับคือมันค่อนข้าง smooth จริงๆในการถ่ายวิดีโอการแพนกล้องต่างๆ รวมถึงการเดินไปด้วยแบบนี้ฮะถือว่าจัดว่าโอเคมากๆไว้เวลามีการเฉดมีการปรับเปลี่ยนชิปเล็กๆน้อยๆแต่ก็ค่อนข้างตรงนะครับเมื่อมาเจอสภาพแสงแบบนี้ นี่ถือว่าโอเคมากๆเลย นี่ในมุมกว้างนิดนึงนะครับนี่
ส่วนของ Ultra Stable หรือว่าการสั่นแบบเทพที่สุด ทาง vivo จะล็อกมาที่วิดีโอแบบ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมนะครับ แต่เนี่ยมันจะนิ่งมากเนี่ยมันจะลองวิ่งดู เนี่ยจะเห็นได้ชัดว่ามันจะนิ่งกว่าตัวปกติอีกด้วยซ้ำนะครับผมแม้จะเดินถือมือเดียวหรือว่าวิ่งเร็วๆนั้นตัวกล้องก็ถือว่าเนี่ยจัดการออกมาได้ค่อนข้างดีมากนะครับเราจะเห็นว่าแม้เราจะวิ่งอยู่แต่ตัวกล้องนั้นถือว่านิ่งมากนะฮะก็เรื่องของคุณภาพในเวลากลางวันแบบนี้ถือว่าใช้งานได้สบายๆแต่ที่น่าเสียดายก็คือมันไม่สามารถใช้งานในมุมกว้างได้นะครับในการเปิดโหมด Ultra Stable แบบนี้นะฮะก็แต่น่าเสียดายนิดนึงละกันแต่การการสั่นเลนส์ปกติทำงานได้โหดมากนะฮะเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆหรือแม้แต่เทียบกับเรือธงค่ายอื่นตัวนี้การสั่นเทพจริงๆครับสำหรับทาง vivo เอ็กซ์ หกสิบ Pro
ทดสอบกล้องหน้าของเจ้า vivo X หกสิบ Pro ตัวนี้รองรับการถ่ายสูงสุดแค่ Full เอช ดี เท่านั้น นี่คือแอดมินปิดฟีเจอร์การตัดเสียงลมอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดดู อ่า อันนี้คือมาเปิดฟีเจอร์การตัดเสียงลมแล้วเสียงคนก็จะชัดขึ้นด้วย เพราะว่าตัวนี้สามารถซูมเสียงซูมอะไรได้ด้วยนะในการถ่ายแบบโหมดโปร ในเรื่องของกล้องหน้านั้นถือว่า มุมมองภาพนั้นเนี่ยครับสุดแขนตอนนี้คือถ่ายแสงแบบแดดจัดๆมากๆเลยนะ หน้าคนก็ยังคงจัดการแสงสีได้ดี skin tone โอเค แต่เรื่องของการกันสั่นกล้องหน้าอันนี้ต้องพูดตรงๆว่าเป็นตัวเลนส์สามสิบสองล้าน ตัวเดียวกับตัว เอ็กซ์ ห้าสิบ Pro ก่อนหน้านี้นะฮะ ไม่มี โอ เอส ไม่มีการสั่นอะไรเข้ามาช่วยทำให้เรื่องของคุณภาพกล้องหน้าวิดีโอนั้น อาจจะไม่ได้เด่นมากนัก รวมถึงรองรับการถ่ายวิดีโอแค่ Full เอช ดี เท่านั้น ไม่รองรับการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ในกล้องหน้าตัวนี้ ก็ต้องบอกว่าแอบด้อยกว่าตัวรุ่นน้องของมันคือ vivo วี ยี่สิบเอ็ด ห้าจี ตัวใหม่ด้วยซ้ำไปนะครับ แอบน่าเสียดายมากๆ ในเรื่องของกล้องหน้าในการถ่ายวิดีโอตัวนี้ นะครับ แต่โทนสี skin tone การจัดการแสงสีใบหน้าต่างๆนั้นถือว่าซอฟต์แวร์ทำออกมาได้ดีมากๆแล้ว แต่เรื่องของการกันสั่นนั้นอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่นะครับ จากกล้องหน้าตัวนี้แล้วก็ไม่ได้มีฟีเจอร์การละลายหลังหรือว่าฟีเจอร์อะไรอื่นๆแทรกเข้ามาให้นะครับสำหรับตัวนี้นะ ครับมาต่อที่กล้องหน้าของการถ่ายกลางคืนกันต่อนะครับ ในความละเอียดแบบ Full เอช ดี นะฮะ แน่นอนว่าตัว vivo เองนั้นรองรับแค่ สามสิบ เอฟ พี เอส ทำให้เรื่องของการถ่ายวิดีโอกล้องหน้านั้นอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่อย่างที่บอกไป ในเวลากลางคืนนั้นรูรับแสงที่เป็น เอฟ สองจุดสี่ แบบนี้แน่นอนว่าทำให้มันค่อนข้างมืดมากๆ เมื่อเจอใบหน้าหรือว่าแสงน้อยๆแบบนี้นะครับ รวมถึงในเรื่องของความละเอียดต่างๆนั้นก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแบบกลางๆและกันไม่ได้โดดเด่นมากนัก การเก็บแสงสีความสว่างต่างๆนั้นก็ไม่ได้แบบว่ามีความใสหรือว่าสว่างมากนักนะฮะ ไม่มีแฟลชกล้องหน้าไม่มีอะไรใส่เข้ามาให้ ทำให้ในเวลากลางคืนนั้นตัวกล้องหน้าทาง vivo เอ็กซ์ หกสิบ Pro นั้นอาจจะไม่ได้เด่นนะครับ ก็ประมาณนี้ละกัน ในส่วนของการถ่ายนะฮะ ส่วนอันนี้จะเป็นการปิดเสียงตัดลมนะครับ ผมจะเห็นได้ชัดเลยว่าเสียงคนนั้นดังขึ้นแบบรู้สึกได้เลย นี่